ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม WINNER Gamer วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม ก็เราก็ มีแขกรับเชิญพิเศษที่ ไม่มี channel นะครับ ก็ก็คือน้องผมเองนะ ขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงนี้นะครับ โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
กำลังตัดไม้
เอาเสียงดีๆ
กำลังตัดไม้
เอาเอาเบาๆหน่อยก็ได้ เอาเดี๋ยว อยู่ไหนไหนเราได้
เห็นอยู่นะ เอ๊ะ
เหมืองโคตรเยอะเลย เจอฐานได้ เฮ้ย เอาเอาไม้มา เอาไม้มาเป็นไร
ฮะ
เอาไม้มา
เอาป้าเอา เอา
ฮะ เป็นอมตะเหรอ
อืมเอาไม้ นั่นไงไม้
รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม
โอ้โอ้โอ้อ้าวเย้ จุนดารูบา เป็น จุนบารูบา จุนบาจุนบาจุนบาบาจุนบาดู จุน
โอเคเป็นชีวิตละ นะครับคุณผู้ชม ลุยกันต่อเลย
ชาชาดู ตุมดาดา
เงียบ เฮ้ย
อืมหยัง
เงียบ ใกล้มืดละ ต้องรีบทำละ
ครับ อู้ เราขอไปตัดไม้ต่อกันจู้
อืม
เ
เฮ้ยมาที่ตัดไม้มาที่ตัดไม้
ออ เอ้ยลืมลืมลืม
นี่
ไปแล้วเย้จ้า มาแล้วเออ
ตัด ไปหาตัดไม้แล้วนี้เดี๋ยวพี่จะไปขุดหิน
ครับ
เดี๋ยวพี่จะทำเป็นฐานให้
ครับ
จะลง
เอ๊ะ
เฮ้ยมีฐาน
ไหนทาน
มามามาเอาที่ขุด
ไหนไหนไหนเอาวิ่งช้ามาก โอ้ยติดติดติดเออนั่งนั่งอยู่นี่วะ
มามามา
โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ
นี่
มาแล้ว
มา
ซุปเปอร์แมน
ตรงนี้ ขุดเลย
ไหน
ดูดู
จู้กำลังลงไปเออ เออ เจอแล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่หนองคายนะครับ ลีก ลีก
อ่าก็ขอเข้าไปกันดิ แกก้ากูแกกาว้าโกโกก้า เอ้ย เอ้ยโอ้ย
โง่จังไม่ไม่ไม่เอาข้างบนเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาหินด้วย
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม
ดึกเร็วจัง
เอาไม่ไม่ก็มืดของแท้ของแท้ ไม่ใช่ในเกม เออแล้วเมื่อกี้พี่ก็เจอเหมืองอีกที่หนึ่งนะ อยู่ตรงนี้แหละไปไหมเผื่อมีถ่าน โซดา
ไหน
ดูดู
แต่หนูไม่ลงไปนะ
อืมไม่อันนั้นไม่รู้
แต่ยังเช้าอยู่เลยไม่ได้เหรอ
อืมไม่หมายถึงดึกในเกม
โอ้ตก
นี่ไง ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นเหมือง
แต่หนูขอตัดไม้ก่อนนะสิ ไม้ขาว
อืม
อืมจ้ะ เฮ้ย จ้ะ
โอเคครับแล้วก็ทำการ ขุดหินและสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับตัดต่อเลยนะ
ของหนูเป็นสีฟ้าแต่ของ
โอเคครับแล้วก็ได้มาต่อกันแล้ว
พี่อัพคิดแล้วเหรอ
โอเคใช่ใช่ ก็ ตอนนี้แล้วก็
ไปตัดไม้
ใช่
อ้าว ที่ขุด
ตัด ตัดต่ออีกแป๊บนึงแล้วกัน
ที่ตัดไม้ ที่มาที่ตัดไม้ มัน
ตัดตัดต่ออีกแป๊บนึงนะครับ ก็เพราะว่าจะมีการเสียงดังนิดนึง
คิดยัง
จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ